ทูสดๆมาจากสมุทรสงคราม
แม่กอง
ค่ะแม่กองเลยค่ะ
ต้องหน้างอคอหัก
หน้างอคอหักเนื้อนิ่มหนังบางค่ะ
อันนี้หักทุกตัว
ฮะ
ค่ะ แล้วก็อันนี้ของขึ้นชื่อหอยหลอด
ไหลหลอดค่ะ
หอยหลอดเห็นไหม
อันนี้ขายยังไงคะ
ถุงละ100ค่ะ
ของสดๆนะมาเลยนะฮะเนี่ยปลาทูก็ทำสดๆอุ่นสดๆกินกันสดๆนะฮะสวัสดีครับ
นี่ใคร พักกลางวันก็แวะมาทานได้นะคะ
จะตอนเที่ยงกับตอนเย็นขายดี
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคนแบบพนักงานก็ทำมาหากินเนี่ยเวลาถึงเวลาปั๊บเขาจะแวะมาเลย
ว่างแวะไปที่ร้านนะคะ
ค่ะ ได้เลยขอบคุณค่ะ
แจกน้ำบัตรเลยค่ะบัตรแจกด้วย
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหโน่นแจกคนหนุ่มๆนู่น
โหลด 10% ด้วย
ค่ะ
<laughs> มา
เป็นไงก๋วยเตี๋ยวขายดีไหมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่ก๋วยเตี๋ยวไทยโบราณพิจิตรต้มยำ
ค่ะ
ฮะ นี่คู่แข่งกับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วนะเดี๋ยวนี้ รสชาติไม่ธรรมดานะ นี่มีเสียงทักเลย
อันนี้เรียกลูกค้าค่ะ โอ้โหหลากหลายมากเลยนะคะ มีทั้งของคาวของหวาน
ครับ
มีหลักๆก็คือผลไม้
ครับ นี่กาแฟน้ำผลไม้สวัสดีจ้าขายดีไหม
สวัสดีค่ะ
ฮะยิ้มหวานเลยแสดงว่าขายดีทีนะฮะ อันนี้ส้มตำยโสธร้
โอ อันนี้แบบต้นตำรับเลยใช่ไหมคะ
ตำยกครก
สวัสดีค่ะ
ตำยกครก
ค่ะ
วันนี้ตำไปกี่ครกแล้วคะ
ก็ตำเยอะเหมือนกันค่ะ
เขาบอกเมื่อวานนี้มือเมื่อยเลยเหรอ
ค่ะเมื่อวานนี้ไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ครกเกือบแตกเลย
ข้าวไม่ได้ทานเลยค่ะ2 วันนี้ขายดีมากเลยค่ะ
เหรอ ครกเกือบแตกเลยก็ว่าตำจนครกเกือบแตกเลย
แตกไปแล้วนี่รั่วไปแล้ว
รั่วไปเลยงานแล้วนี่แต่นึกแล้ว
แตกไปแล้วใบหนึ่ง โอ้นี่ครกแตกจริงๆนะคะ
จริงฮะเนี่ยมาดูนะฮะตำจนแตกเลยเนี่ยอร่อยไม่อร่อยดูในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ฮะตำยกครกของยโสธรนี่ตำจนครกแตกเลยอะ
โอ้ มีทั้ง
หมดแรง
ปูเค็ม อันนี้
ไม่ได้กินข้าวเลยเหรอเมื่อวาน
นี่ปูปลาร้าค่ะ
อะไรคะ อันนี้แบบปูมาเอาปูมาทำปลาร้า
ค่ะ ปูปลาร้าค่ะ
อ๋อ ปกติก็เห็นแต่ปลา
มันจะมีปูนานึ่งด้วยนะคะ เป็นปูนานึ่ง
ปูนาก็มีเห็นไหม
น้ำปลาร้าก็ต้มแบบสุกแล้ว
สะอาดถูกสุขอนามัย
ค่ะ
ได้อย.
ค่ะ
ได้ค่ะ
น้ำปลาร้าก็ต้มสุกแล้วค่ะ
ค่ะ แต่เมื่อก่อนเคยเห็นแต่เอาปลามาทำปลาร้า อันนี้เอาปู
ไม่ใช่ คือปูนี่เราจะเป็นตำลาวตำปูปลาร้าค่ะ
อ๋อก็แต่ว่าเอาปูมาแช่ในปลาร้า
ใช่ การทำปลาร้าก็จะมีปลาร้าตัวเล็กกับปลาร้าตัวใหญ่มาต้มรวมกัน แล้วก็กรองอีกทีนึงนะคะ
ค่ะ
เอาแต่น้ำมันก็กลิ่นมัน
ค่ะนะอย่างยกตัวอย่างเนี่ยนะคะ
อันนี้โอ้มีปลาร้าต้มสุกด้วย
เป็นน้ำปลาร้าต้มสุก
ค่ะ
เผื่อเอาไปทำเองที่บ้าน
ค่ะ
โอ้แซ่บจากยโสเลย
ค่ะ
แซ่บมากเลยค่ะ
เอาแวะมาชิม
เมื่อวานเหนื่อยเหรอเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยค่ะไม่ได้หยุดเลยค่ะ
ไม่กินข้าวเลยเหรอ
ไม่ได้กินไม่ได้ทานข้าว
เหรอล้อมจนไม่มีที่ยืนเลยเหรอเดี๋ยวค่อยดูนะเย็นนี้คนจะแห่มาอีก
ซ้อมเหนื่อยกันอีกรอบนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ตอนเย็นๆอ่ะตอนเย็นๆ5
ะ
โมง 6 โมงอ่ะเตรียมขายไว้ทันรีบกินข้าวไว้ก่อนเลย
โอ้โห แซ่บใช่ไหม แซ่บจากยโสนะคะ
กาแฟบ้านทองอินสวัสดีลูกขายดีๆนะ นี่อะไรเนี่ยมีชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ
อ๋อน้ำผึ้งผสมมะนาว เอาเลยนี่ให้พิธีกรคนสวยนะ
โอ้
เออ
กินแล้วจะเสียงใสสดชื่นใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
เหรอ เหรอ
ชื่อโคราช
แล้วมาทำด้วยขายดีใช่ไหม
ทำยังไงคะ
เออ
อ๋อ
อะไรเรามาทำเป็นหมี่ชัยภูมิเราเลยยึดเลย
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูฝากอันนี้หน่อยจะได้ ให้ครบสูตร
ค่ะ
ตักเอาตัก
ฮะ
น้ำผึ้งมันจะเป็นก้อนๆนะคะ
อ่า
เราก็ค่อยดูดน้ำผึ้ง
มาส้มก็มีนะ หมูส้ม
ฮะ
ลพบุรี
แค่เสียงใสแล้วขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ท่านอธิบดีเดินล่วงหน้าไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้ชาชักมีหลายจังหวัดเลย
อุ้ยมีหลากหลายมาก
ฮะ เดี๋ยวนี้มีหลายจังหวัดเลย
มีเสียงเพลงด้วย
นี่ชาชักชาชักโรตีชาชัก
ค่ะ มีโชว์กันตลอดนะคะสำหรับโรตีชาชัก
เมื่อก่อนมีสตูเดี๋ยวนี้มีทุกที่นะ
ค่ะ
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ใช้ชาจากมาเล
โอ้แผ่นใหญ่มาก
เห็นไหม แล้วก็มีความสุขนะการทำเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
ฮะ คนเราพอมีอาชีพมันก็จะดีขึ้น มีอาชีพมีรายได้เห็นไหม
ค่ะ
ก็แสดงถึงเอกลักษณ์ของตัวเองความรู้ความสามารถตัวเอง ถูกไหม ฮะ เนี่ย
ทำให้คนที่มารอทานเนี่ยเพลิดเพลินไปด้วยในตัวเลยนะคะ
ใช่ นี่คือการทำให้รู้ถึงวิธีการผลิต วิธีทำมาว่ามันยาก
ค่ะ
คนก็จะเห็นรสชาติก็จะเห็นว่าเอ้ยมันอร่อยมันทำอร่อยนะ ถ้าซื้อไปเฉยๆเนี่ยบางทีอาจจะมองไม่มีคุณค่าแต่พอไปเห็นวิธีกรรมวิธีแล้วมันมีความสุขน่ากิน
ค่ะ
เขาเรียกสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งหมด
แล้วเห็นพ่อค้าก็หน้าตายิ้มแย้มนะคะดูสนุกกับการทำงานด้วย
ได้ได้ นี่เป็นย่านสินค้าฮาลาลทั้งหมดนะฮะทางนี้จะเป็นย่านที่พี่น้องชาวมุสลิมมา
ค่ะ ฮาลาลนี่ก็คือถือว่า
ใช่
สำหรับมุสลิมที่เคร่งเขาจะเป็นจะต้องทานอาหารที่มีฮาลาล
ใช่ใช่ นี่ของน้ำพริกกุ้งเสียบเกาะปัญหยีพังงาเป็นไงขายดีไหม
สวัสดีค่ะ
เนอะ อันนี้เขารู้สึกจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเลยนะใช่ไหม
เกาะปัญญีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ใกล้ๆกับเขาเกาะตะปู
ใช่ใช่ ใช่เขาจะมีพวกผลิตภัณฑ์ทางเกี่ยวกับเรื่องของอาหารทะเลเป็นหลักไว้แล้วเขาก็มาแปรรูปหน่อยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยดูเจ้าของกันแล้วกัน
<laughs> เป็นไงคะมาขายไป 3-4 วันแล้วยอดขายเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะ เมื่อวานก็คนเยอะค่ะ
คนเยอะมากเลย
ขายได้
นะ
ค่ะ
ชอบไหมมาขายอย่างนี้ชอบไหม
ชอบค่ะอยากให้จัด นานๆนะ <laughs> 7 วันไม่พอต้อง10 วันนะ
เหรอ
ค่ะ
เอาให้มากกว่านั้นอีกเหรอ
<laughs> แล้วนี่จะบอกว่าน้ำพริกกุ้งเสียบส่วนมากเราเห็นมีแต่กุ้งนี่มีเป็นมะม่วงหิมพานต์
อ่
ค่ะเป็นสูตรดั้งเดิมของเกาะปัญญีอะจ้ะ
ด้วย
ในพังงานี้เกาะปัญญีเจ้าเดียวอ่ะที่จะ
เคยกับกะปิอร่อยที่สุดที่นี่โอ้โหจะบอกให้รู้กินที่ไหนก็ไม่อร่อยเคยกับกะปิที่นี่
กะปิอร่อย
ต้องมาที่เกาะปัญญีนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ อ้าวนี่อะไรนี่มาเรียมเนื้อทอดนี่อาหารฮาลาลนะ
ขอบคุณ
เป็นไงขายดีไหม ไม่ได้นะให้กำลังใจนะลูกเนอะ อันนี้คนรุ่นใหม่แล้วเขาจะเริ่มทำมาหากินแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในกรุงเทพเลยใช่ไหมคะขายอยู่แถวไหนของกรุงเทพคะ
กรุงเทพ เขาก็เป็นชาวมุสลิมอยู่แถวหนองจอก
หนองจอก
ใช่ไหม หรือมินบุรี มินบุรีหนองจอก มีอยู่3ที่นะ ขายดี ปรากฏว่า เป็นพี่น้องมุสลิมที่อยู่ตรงนี้ที่ขายของดีที่สุด อยู่3จังหวัดขายไม่ค่อยได้อีก มีพวกเราขายได้ดีที่สุด ของเขาลำบากไม่ค่อยได้ขายไงเขาอยากขายแต่เขาก็ขายไม่ได้สู้เราก็ได้เราขายดีกว่า เขาขายเนื้ออร่อย
ค่ะ
คนมุสลิมเขาจะเก่งเรื่องเนื้อ
ใช่กรรมวิธีคือถ้าทำไม่เป็นนี่ก็อาจจะไม่อร่อยเลยนะคะ
ฮะ อร่อยฮะ ครับ
อันนี้จากนครศรีธรรม่ราชสวัสดีค่ะ
นี่อะไรเอ ยเมาะ นางฟ้าสมุนไพรนครศรีธรรมราช
ค่ะ
มีผัดอาหารฮาลาลนะฮะ
ค่ะ
โอ้
นี่เขาเรียก
ข้าวมัน
ข้าวมัน
ค่ะข้าวมันแกง
แกงเนื้อ
มีเนื้อ
เป็นแก
ไก่
ค่ะ
งทา
ทางใต้
สลิมเลยปะคะ
งใต้ทางพี่น้องมุสลิมเขา
นครค่ะ
นคร
ค่ะอันนี้ข้าวคลุกกะปิอันนี้ข้าวยำ ค่ะ
ใช่เขาดังข้าวคลุกกะปิ
ค่ะ
ดังข้าวยำนะ ไปขายดีๆนะเนี่ยข้าวยำปักใต้คลุกกะปิมันแกงหมี่กระทะกะทิ
มีกะทิ
กะทิค่ะ
เรียกเป็นหมี่กระทะ นี่ที่ไหน อามีนข้าวเหนียวมูนหน่อยเห็นไหมนี่ก็อะไรเขาเก็บปักหม้อสาคู
ค่ะ
ผักสดๆ ขายดีไหมเมาะขายดีเนาะ
โอ้นี่
ใช่
กรุงเทพก็มีต่างจังหวัดก็มีอันนี้ก็ยังอยู่ในโซนฮาลาลเหมือนกัน
ใช่ใช่ อันนี้ฮาลาลหมดตรงนี้ฮาลาลหมด
ค่ะ
นะเพื่อพี่น้องชาวมุสลิมมาเนี่ยเขาจะได้กินอย่างสบายใจ เพราะพี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาจะ ถ้าจะให้เขาสบายใจต้องเรื่องจานเจิญการคนทำใช่ไหมผู้ประกอบการทำการฆ่าสัตว์ต่างๆเขามีหลักการทางศาสนาเขาอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีการกล่าวสรรเสริญพระเจ้าก่อนที่เขาจะทำอาหารเนี่ย เขาจะมีหลักการเขาคนกินเขาก็สบายใจว่าไม่ไปรวมนะฮะ
ค่ะ ก็เป็นโซนเฉพาะเลย
เฉพาะฮาลาลซึ่งเราก็จะให้โอกาสทุกครั้ง
ค่ะ
นะ ล่องแก้วประจวบจ้าทำอะไรขา
โอ้
ยข้าวหมกไก่นี่ขึ้นชื่อมาก
โอ้แล้วก็ซุปเนื้อ
ข้าวหมกไก่นี่ก็ขึ้นชื่อมาก นะ
โอ้หอมมากนะ
พี่น้องมุสลิมเนี่ยเขาจะเก่งเรื่องข้าวหมกไก่กับไก่ทอด
ค่ะ
สองอย่างเนี่ยไก่ที่ทำกับหอมเจียวอ่ะ เขาเก่งมาก
คล้ายๆกับหาดใหญ่
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากขายเหอะเราพามาออกรายการชวนชิมให้แล้วเดี๋ยวจะพาคนเข้ามาอ้าวกลุ่มแม่บ้านร่องแก้วประจวบกีฬาขยันนะครับ
ค่ะ
ข้าวหมกไก่กับไก่ทอดหอมเจียว
ไก่ทอด แล้วก็ซุปเนื้อ
ไม่เอาขอบคุณมาก ซุปเนื้อเขาต้มจนเปื่อยอร่อยนะ
หอมมากเมื่อสักครู่นะคะ มาทางนี้บ้าง
นี่อะไร ของไข่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของไข่ รามิน
จังหวัดตราด
เป็นมุสลิมเหมือนกันอร่อย
ถ้าเกิดว่า โซนอาหารฮาลาลนี่ก็มาด้านหลังนี่เลยด้านหลังสุดของโซนอาหารใช่ไหมคะ
กะหรี่ปั๊บ ครับ น่าจะเขียนขึ้นทั้งนิดหนึ่งอาหารฮาลาลเขาจะได้รู้
อืม
เนี่ยเกาเหลาก็มีเห็นไหม
แล้วก็ยังมีอีกหลากหลาย
เนื้อตุ๋นโคขุนพันโคขุน เกาเหลาเนื้อตุ๋นเหรอโอ้โหสุดยอดเลยเธอ
โอ
จังหวัดตากอะฮะ
้
เหรอ
สหกรณ์เลี้ยงที่จังหวัดตาก
ตากนี่โคเขาเยอะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
แล้วเป็นไงบ้างคะผ่านมา3-4 วันแล้ว
ก็เมื่อวานโอเคฮะวันหยุดนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเดี๋ยวรอมื้อเย็น
มื้อใหญ่
แล้วมื้อเที่ยงที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
โอเคฮะโอเค
มันจะเป็นคนเขาเดินกลับมาแวะกินข้าวเที่ยงกันกินข้าวเย็นกันอะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
เพราะวันธรรมดาเขาก็ต้องทำงานกันนะ
ครับบางคนก็ซื้อกลับไปทาน
ซื้อกลับไปทานบ้าน ดีนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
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 นั่นทำขาหมูด้วยเหรอ
ขาหมูด้วยฮะว่า
โอ้ยรวยใหญ่เว้ยเอาตังค์ไปเก็บที่ไหนอะอย่างเงี้ยฮะ ฮะ โอ้ยนี่อะไรจ้าลูกชิ้นปลา
กินปลาอินทรีค่ะ
ทอนจานปลาอินทรี
ชิมก่อนได้นะคะชิมก่อนได้ค่ะ
พร
ขอบคุณค่ะนี่จะมาชวนชิมให้
ชิมก่อนสิคะ
ชวนชิมให้ให้น้องๆช่วยกันชิมหน่อย
อาชิม
ได้เลยค่ะชิมก่อนได้นะคะ
จากชุมพรเลย
โอ้นี่ปลาทูดีไปนะปลาทูห
มาจากชุมพรเลยค่ะ
จากทะเลอ่าวไทย
อมเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันหอมจริงเหรอ
เองเลยไหมคะ
ตีเองเลยค่ะนี่ค่ะ
แล้วมีทอดมันด้วยก็ไปสิ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะ3-4 วันที่ผ่านมายอด
ก็โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะไปนั่งกินข้าวกันตรงไหน
วันนี้นะคะ
โอเคค่ะ
ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้
ตั้งเป้า
ยังไม่
มีฮะฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็มีเยอะฮะ
ตั้งเป้าไว้สัก150,000ค่ะ
150,000นี่ตอนนี้ใกล้เคียงยัง
ก็เริ่มใกล้เคียงแล้วอะค่ะ
โอ้ยเป็นกำลังใจให้แต่จะอร่อยจริงไม่อร่อยจริงต้องชิม
ลองชิมมาค่ะ
ร้อนใช่ไหมคะ
ร้อนนิดหนึ่งอะค่ะ
เหนียวนุ่มแดง
ได้ค่ะ ของพรจันทร์
อร่อยไหมครับ อร่อยจริงไหม
อร่อยจริงๆค่ะ
ให้พี่คอยชิมหน่อยนะคะ ว่าจะสู้เยาวราชได้หรือเปล่า
โอ้โห
ได้
อร่อยกว่าเยาวราชอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพิ่งมาเปิดตลาดนะคะเพิ่งมาเปิดตลาดนะคะที่นี่ค่ะ
เพราะเราเป็นของดัง 76 จังหวัดอยู่แล้ว
เอาเนี่ยกลับไปทอดเองที่บ้านก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้เลยขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีมา หลากหลายมากอาหารทุกรูปแบบทุกประเภทเลย
อันนี้ไปฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นจะมี
ค่ะ
อร่อยเยอะมีซีฟู้ด มีลอดช่องวัดเจดมี ข้าวหมูแดงหมูกรอบ